งั้นก็ตามนี้งั้นเดี๋ยวห้าทุ่มก็ส่งคนละแสนนะโอเคไหมส่วนเรื่องเล่นงานร้านเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกอีกทีหนึ่งว่าเอายังไงบ้าง ก็อยากอยากให้เซตสิบคนนะอยู่กันแบบสิบคนก็คือสิบคนแบบสิบคนเดิมอ่ะตลอดเลยเข้าใจไหมแล้วก็ถ้าสมมติว่าไอ้สิบคนนั้นหนึ่งหนึ่งในสิบอ่ะไม่มีใครว่างก็เดี๋ยวหาคนเข้ามาแทน แต่แต่เดี๋ยวต้องคุยกันว่าเรื่องของที่จะส่งเนี่ยเพราะมันต้องต้องดูก่อนว่ามันมันเสียอะไรบ้างปัดเกาะปัดเพนอะไรเงี้ย ของที่เราจะเสียตอนเล่นงานร้านอะไรเงี้ย
นั่นแหละตอนนี้ก็
ให้ให้กูให้ผมสวดสักหนึ่งบท
เรื่องร้าน
ให้ผมสวดไปสักหนึ่งบทบ้างไอ้เหี้ยเนี่ย
ธนาคารมาให้ครบ
กูอยากสวดแม่งชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอ้ยหมันมันเขี้ยวไอ้เหี้ย
ก็ขาดได้
มันเขี้ยวอยากด่าแม่งกว่าไอ้สัตว์
ให้คิดซะว่าขาดไม่ได้ทั้งลูก
เปียโปรเองปลดหนี้เลยใช่ไหมน้องอยู่ไหน
ปลดแล้วครับปลดแล้วครับปลดแล้ว
ครับปลดแล้วก็ฟาร์มด้วยน้องแบบฟาร์มยาวๆเลยนะ
เนี่ยผมใช้รถได้แล้วครับเดี๋ยวเต็มที่แล้วครับ
อยากด่าแม่งกว่าไอ้สัตว์
ตอนนี้ร้านมานะ สองล้าน
เย้เย้ ใช่แล้ว ตอนนี้โปโลเต็มที่แล้วน้องเย้
อะไรครับใช่ขอบคุณครับพี่
งานร้านไปงานร้านก็ได้
ไปไปแบ่งแบ่งไป
โปโลไปซื้อรถเจ็ดร้อยไปฟาร์มให้พี่เห็นหน่อยวะ
โอ้โห
อันนี้
ขอจบคุณได้ไหม
เอาง่ายๆ mindset ตอนเนี้ยคือ กิจกรรมอะไรมึงขาดไม่ได้เลยมึงต้องมาคิดนี้ จบแล้วมึงก็เนี่ยไป
เจอกันร้านไปเจอกันร้านไปไปงานร้านด้วย
เออเปียรถมึงอะอยู่ที่ใครวะ
ยืมก่อนคันเนี้ย
นี่ไงนั่งกับ
หนีมาแล้ว อ้าว
โหลพี่พี่
โหลพอดมาดิ
เฮ้ยอะไรอะไรคือเศษบัตรประกัน
พี่มันมันมันมีไอ pre-order ไอ้นี่นะพี่ต่อแกงอ่ะพี่
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว นี่ไงเดี๋ยวเก็บเงินเขียว เดี๋ยวเรื่องเพนจัดการให้
พี่พี่อันนี้คือวันละแสนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วของบัตรประกันคือต้องต้องทำอยู่ครับหรือไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้า ต้องทำอยู่แล้ว
ต้องทำอยู่ใช่ไหมโอเคครับ ของของบัตรประกันนี่ส่งวันไหนครับพี่โย
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้โอเคครับ
น่าไหนไปไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ไหนอะ ไปหมดแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลว่าไง
อันนี้ใครวะเนี่ยเฮียฮาร์ดเหรอ ไม่ผมไม่รู้ว่าเป็นผมครับผมไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรไงผมยืนฟังอยู่อะอย่างเดียว
พี่ครับ มีรถปล่อยเช่าไหม
ไม่มีเลยครับไม่มี
โอเคครับ
อืม เห็นแล้วเหนื่อยใจเฮีย เบจิต้าไม่มีหรอกครับเบจิต้าอะไรอะ ไหน ร้านนี้ก็โดนเขาเฝ้าร้านนี้ทากา ดูเราดู ผมบอกแล้วทากามันเป๊ะจริงดูดิเห็นปะ เป๊ะปะล่ะ ดูดิ มันรู้ลูปร้านตลอดแต่ว่าให้มันไม่ได้ต่อให้มันไม่ได้ลูปอ่ะ มันก็มาเฝ้าอ่ะ ไม่มีภาพนั้นแล้วครับภาพตอนเที่ยงมายืนฟาร์มกันหรือว่าตอนที่ผมมาเช้าช่วงนั้นอะช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอะไรเงี้ยไม่เห็นภาพพวกนั้นแล้วผมยังมา ถ้าผมว่างผมก็เข้ามา เออผมไม่เห็น ยู เอฟ เลยช่วงบ่าย ทุกอย่างมันได้กันเร็วเกินไปครับวันนี้ผมก็มีส่วนผิดอยู่ผมไปป้อนมันไง คุยไม่ค่อยได้ครับพวกเนี้ยมัน ผมไม่ได้เอาเข้ามาไงผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยมันมันจะฟังหรือไม่ฟังก็ได้อะก็อาจจะแบบตอนผมพูดผมจะไปรู้ได้ไงว่าใครไม่ปิดเสียงใครปิดเสียงถูกปะ อีโก้เยอะครับ มีอีโก้แต่ใช้อีโก้กับ คนใกล้ตัวมันก็ไม่ได้อะ บอกอยากให้อยากให้กูกลับอยากให้กูกลับกลับเหี้ยอะไรสภาพดูสภาพพวกมึงดิไอ้เหี้ย เรื่องง่ายๆยังทำไม่ได้เลยไอ้สัตว์เรื่องแค่เวลาแค่นั้นไม่ได้ไปตายนะไอ้สัตว์กูไม่ได้บอกให้มึงมาตายนะทุกวันอะ เดี๋ยวเธอจัด